ครับวันบรรยากาศวันนี้ครับผมนะฮะมากับพี่อาร์มนะครับ สวัสดีครับนะครับ
วันนี้จะบันเทิงกัน
ครับนาโอ๊ตนักล่านะครับพี่อาร์มคอบบ้านะครับผมนะครับผมหมูสตรีทเบอร์นะครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าจะได้กันกี่ตัวนะครับ แต่ขิงคนนี้ได้หรือเปล่านะครับผม
หมูหมู
นะครับผม
หมู หมู
<laughs>
จะ
ย้ายบ่อเลย ขึ้นวะขึ้นเหรอพี่ นี่ไง นี่ไง โดนว่ะ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยหมูไปขวาเลย เดี๋ยวฝรั่งพี่ หมูไปขวาเลยไปขวาเลยพี่ รถกดคันลงมา นี่ตามหมูมา หมูมันหมานว่ะหมูมันหมานว่ะ
ตัวที่สองนะครับ โทษนะ เชฟโอเค แต้มสามมาแล้ว <laughs> กัดปลายางลูดเลย แป๊บนึงนะพี่ โอ้ยเหี้ยพลาดเชี่ย ขอบคุณครับ นี่ตัวที่สี่นะครับผม กลืนอ่ะ มาขวาตรง ขอบคุณครับ กันเลย คือของครับ เชือกสายตัวครับ ไม่มีไม่มี
หมูจุงมาแล้วบอกนะ
อืม ครับ4 โลนะครับ ขวาตัวครับ เฮ้ย <laughs> หลุดพอดีเลยขอบครับ นี่นะครับผมผลงานวันนี้นะครับตกกับซานนะครับแล้วก็นักล่านะครับผม ไปไหนวะนักล่า <laughs> ล่าอยู่นู่นนะ นี่ฮะ วันนี้ผมก็จบไป9 ตัวนะครับผมเอาตัวรอดได้นะ ก็พี่อาร์มนะครับพี่อาร์มอยู่ฝั่งนู้นนะนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา